เครื่องดื่มตราช้าง Present Flick Fun Fest Music Festival Volume หนึ่ง ตอนสายลมเสียงเพลง ครื้นเครง ริมหาด ร่วมเปิดประสบการณ์ความสนุกครั้งใหม่ไปกับ When วัชราวลี สิงโต นำโชค Flure ETC Scrubb Lipta Tattoo Colour ส้ม อมรา บุดด้าเบส สิงห์เหนือ เสือใต้ และ Joey boy พร้อมดีเจสุดมันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน ริมหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองสรรสร้างงานโดย บริษัท แม็กซี่ พาวเวอร์ มีเดียจำกัด บัตร พันสองร้อย บาท ที่ Thaiticketmajor หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด แปด หก สี่
แล้วเจอกันที่ระยองอย่าพลาด